อ๋อสวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูต่อครับกับ SD Gundam World Hero ครับ โดยหุ่นที่เราจะรีวิววันนี้ครับคือ นี่เลยครับ Sergeant Verde Buster Gundam นะครับ หุ่นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ประจำ Neo World นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยต่างกับตัวคนอื่นมากๆหนึ่งคือไม่ได้ base มาจากวีรชนคนไหนเลยนะครับ อย่างที่สองคือหุ่นที่เป็น base ครับคือ Verde Buster Gundam หุ่นที่แทบจะเป็นตัวประกอบจากภาค Stargazer นะครับ ทั้งสองอย่างนี้ครับมารวมกัน แต่กลับได้หนึ่งตัวละครที่จะมีบทบาทอย่างมาก และเท่มากๆด้วยคนนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งเดี๋ยว Sergeant Verde Buster Gundam คนนี้ครับสามารถทำอะไรได้เนื้อเรื่องเป็นยังไงมีลูกเล่นอะไรครับ เรามาเริ่มรีวิวกันครับผมโอเคเพราะฉะนั้นดูกล่องกันก่อนนะครับ กล่องเท่มากนะครับผม ตามชื่อเลยครับ Sergeant Verde Buster Gundam นะครับ หน้าตากล่องก็เป็นแบบนี้ครับ กล่องของ SD Gundam Hero World ครับ สวยงามมากนะครับ หุ่นของเขาเนี่ยโทนจะถูกเปลี่ยนจากสีเขียวน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีดำแทนนะครับ ซึ่งสวยงามมากครับ แล้วตามตัวเนี่ยจะมีไฟสีแดงสีน้ำเงินอยู่นะครับ อาวุธประจำตัวเป็นปืนแมกนัมอันหนึ่งนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับตัวนี้อ่ะ แบบนี้เนอะแล้วข้างๆกล่องครับก็จะบอก story คร่าวๆนะครับ ตอนทำสีเป็นยังไง อาวุธครับคือ อี เอ็กซ์ ที Magnum แอล บี นะครับ เป็นปืนเฉพาะของ Sergeant Verde คนเดียว แล้วก็มีอาวุธอย่างหนึ่งเป็น Justice Lock นะครับ เป็นกุญแจมือที่ติดตั้งอยู่ที่เข่านะครับผม เป็นแบบนี้นะซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ครับออกแบบดีมากและโมก็สวยมากด้วยนะครับ เพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับ ของข้างในครับผมให้มาเท่านี้เลยนะครับกับ Sergeant Verde Buster Gundam ครับซึ่งว่าต่อออกมาแล้วครับ สวยจริงๆครับ นี่คือตัวที่ผมต้องบอกเลยครับว่าสวยงามมากครับ น่าจะสวยสุดในบรรดาสามตัวที่ผมต่อมาของลายนี้แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างแรกคือตัวนี้ครับเป็นตัวที่สติกเกอร์เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ คือสติกเกอร์ติดไม่ยากสติกเกอร์ไม่เยอะนะครับและสมเหตุสมผล รวมถึงสีที่ต่อมาครับกับรายละเอียดตามตัวเนี่ยมันออกมาสวยงามมากนะครับผมเลยกลายเป็นว่าสติกเกอร์น้อยทำให้จุดขยับเนี่ยเราเล่นได้เยอะ รวมถึงลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับ แล้วก็สีก็สวยอะไรก็ดีครับ เพราะงั้นที่ต่อว่าตัวนี้เนี่ยตอนนี้ผมถือว่าสุดยอดที่สุดในลายนี้แล้วนะครับ น่าเสียดายที่ผมติดสติกเกอร์ตาเบี้ยวไปนิดนึงนะครับผมมันแก้ไม่ได้นะแต่ครับตัวนี้บอกว่า รายละเอียดลูกเล่นของเขาครับยอดเยี่ยมจริงๆครับอ่ะทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องเนื้อเรื่องคร่าวๆกันก่อนดีกว่าครับ อย่างแรกที่ผมบอกไปเลยเนี่ย Sergeant Verde Buster Gundam ครับไม่ได้ base มาจากวีรชนคนไหนนะครับ เป็นเพียงแค่ตำรวจใน Neo World เฉยๆ ผมเลยคิดว่าคนคนนี้แหละครับ น่าจะเป็นคู่ปรับนะครับกับลูแปงกันดั้ม X นะครับคนนั้นนั่นแหละเนะที่กำลังจะออกในอนาคตนะครับผมน่าจะเป็นเวอร์ชันประมาณนี้มากกว่านะครับโดยเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยตามในเนื้อเรื่องครับคือตอนนี้เนี่ยกำลังร่วมมือกับจูล่งเพื่อตามหาฮาโลใน Neo World อยู่นะครับเพราะว่าเราเห็นแล้วว่า Sergeant Verde Buster Gundam เนี่ยก็ยินดีจะให้ความร่วมมือกับคนอื่นอย่างที่เราอย่างที่เห็นนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันเขาบอกให้จูล่งเนี่ยไปหาเล่าปี่เพื่อแจ้งข่าวว่าหงอคงจะมาบุกหรืออะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับเพราะงั้น Sergeant Verde Buster Gundam ครับผมเลยมองว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบ train ตรงต่อหน้าที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กลับเป็นคนที่พลิกแพลงและตัดสินใจอย่างเยือกเย็นตามสถานการณ์มากกว่านะครับเพราะว่าผมคิดว่าคนนี้น่าจะมีบทบาท แล้วก็น่าจะช่วยเหลือพวกพระเอกเนี่ยได้เยอะมากในอนาคตนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ โอเค ทีนี้ครับ จุดที่ผมต้องบอกว่าผมชอบมากๆเลยของ Sergeant Verde Buster Gundam ครับ คือสติกเกอร์นะครับ ถามว่าทำไม อย่างแรกครับให้ทุกคนสังเกตสติกเกอร์ที่ไหล่ตรงนี้ดีๆครับ มันจะมีหลายสีมากใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วครับสติกเกอร์ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้เอาแต่ละชิ้นแปะเข้าไปครับ มันเป็นสติกเกอร์ชิ้นเดียวครับ แปะเข้าไปในไหล่ แล้วเอา part นอกเนี่ยแปะประกบซ้ำเข้าไป นั่นแปลว่าผมติดแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็สวยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะเป็นกันที่ตรงเข่านะครับ ตรงเป้าตรงนี้หรือว่าตรงหน้าอกตรงนี้ครับ นั่นแปลว่าตัวนี้ครับสติกเกอร์ออกมาได้ดีมากๆนะครับ หุ่นเลยออกมาสวย สติกเกอร์ดูไม่เยอะ แล้วก็สีสวยสันสดใสงดงามนะครับ ตามแบบนี้เลยนะครับผมอ่าส่วนเรื่องจุดขยับครับ นี่เป็นครั้งแรกครับที่ผมจะบอกในไลน์นี้ว่า ตัวนี้ครับไม่มีปัญหาเรื่องจุดขยับเลย เพราะสติกเกอร์ไม่ติดอะไรทั้งนั้นนะครับ อย่างแรกครับหัวครับปั่นแบบปั่นได้เต็มที่นะครับ แขนครับหมุนให้สุดไปเลยนะครับผมขยับแขนแบบนี้ขยับมือได้เต็มที่นะครับ เอวครับบิดมันให้สุดนะครับ ขาครับเอาเข้าเอาออกขยับซ้ายขยับขวาขึ้นลงซ้ายขวาได้หมดนะครับผมไม่มีปัญหาอย่างไรครับเพราะฉะนั้นครับเรื่องของจุด action ท่า action ต่างๆของ Sergeant Verde Buster Gundam ครับแน่นอนว่าเอาให้เต็มที่นะครับผมทำท่ายิงปืนอะไรทำท่าชกทำท่าเตะ เราสามารถทำได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับรวมถึงหน้าของเขาเนี่ยก็เท่มากๆด้วยนะครับผมเป็นแบบนี้เนอะอ่าประมาณนี้นะครับทีนี้ครับเรื่องของอาวุธนะครับ Sergeant Verde Buster Gundam ครับมีอาวุธทั้งหมดสองอย่างด้วยกันครับอย่างแรกสุดเลยคือนี่ครับ อ่าผมลืมชื่อไปแล้วแป๊บหนึ่งนะ อาวุธนี้ครับคือ อี เอ็กซ์ ที Magnum แอล บี นะครับผม เป็นปืน Magnum พลังงานสูงที่ติดตั้งให้กับหัวหน้ากองก็คือ Sergeant Verde Buster คนเดียวเท่านั้นครับ ปืนนี้เขาเป็นปืนที่มีพลังเยอะกว่าลูกน้อง สามารถยิงได้รุนแรง สามารถยิงได้ทรงพลัง และว่าจะกินพลังงานเยอะกว่านะครับ ตามที่เขียนใน manual ไว้ ซึ่ง Sergeant Verde Buster Gundam ครับเป็นคนที่ยิงปืนแม่นมากๆครับผมเลยเดาว่าคนนี้เนี่ยครับ ถ้าเราได้เห็นเขาลุยแบบเต็มๆแล้วเนี่ย น่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้แน่นอนนะครับผม อาวุธอีกอย่างหนึ่งครับจะซ่อนอยู่ที่ใต้กระโปรงตรงนี้นะครับ ซึ่งผมต้องดึงออกมาก่อนชุบๆแบบนี้แล้วก็วางหุ่นนอนไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ครับเราดึง part สีเทาออกมาสองฝั่งชุบ ชุบค่อยๆดึงนะครับ แน่นจัง โอเค หลุดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ แบบนี้อ่าจากนั้นครับเรายืน Sergeant Verde Buster ไปเฉยๆแล้วก็ part ตรงนี้นะครับ part ตัวอ่าอ่าอ่าอ๋อใช่ เดี๋ยวผมลืมชื่อภาษาไทยก็กุญแจมือนะครับ แบบนี้ปุ๊บ แล้วก็กางออกมาครับ ใส่ให้ที่มือแบบนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวทำไมใส่ไม่เข้า โอเค ใส่เข้าแล้วนะครับ แล้วก็ปิดลงไปหรือจะไม่ปิดก็ได้นะครับ ก็จะได้อาวุธอย่างหนึ่งครับ คือ Justice Lock นะครับผม ที่สามารถใช้ล็อกอีกฝ่ายได้ สามารถใช้ล็อกอาชญากรหรือสามารถใช้ล็อกอะไรก็ได้นะครับ เป็นอาวุธโจมตีระยะประชิดก็ได้ หรือใช้ในการกักขังศัตรูก็ได้นะครับผม นี่คืออาวุธอีกอย่างหนึ่งของ Sergeant Verde Buster Gundam นะครับ อ่ะ เป็นแบบนี้ ซึ่งตัวของเล่นเนี่ยให้มาเท่านี้เลยครับ ถามว่าของเล่นให้มาคุ้มไหมคำตอบของผมคือคุ้มครับ เพราะ เท่และสวยงามมากๆนะครับรวมถึงตัวที่สติกเกอร์เนี่ยผมมาได้ดีมากๆเลยผมเลยมองว่าถึงตัวนี้ครับจะราคาเท่าตัวอื่นเลย แต่ลูกเล่นไม่เยอะเท่า แต่ผมมองว่าเป็นตัวที่คุ้มค่า เนื่องจากรายละเอียดที่ทำออกมาได้อย่างสวยงาม สีที่ทำออกมาได้อย่างสวยงาม และสติกเกอร์ที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมเป็นแบบนี้เนอะแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ Sergeant Verde Buster Gundam เนี่ยยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูอนิเมะครับ เจ้าตัวเนี่ยจะมีฟอร์มพิเศษชื่อว่า Buster Mode นะครับ จะเป็นฟอร์มที่เหมือนกับเรียกแบบแพ็คกลังมาติดปึ้งหนึ่งทีครับ แล้วก็ยืนไป และตรงนี้จะแบบปืนกาวออกมา แล้วก็ยิงเป็นท่ามาในชื่อท่าว่า Justice Railgun นะครับ เป็นการชาร์จพลังงานแล้วก็ยิงเป็นลูกบอลสายฟ้าใส่ศัตรูไปนะครับ ท่านี้เป็นท่าที่ใช้หยุดหงอคงเวอร์ชันลิงยักษ์ได้นะครับ ท่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นท่าที่แรงมากๆ เพราะงั้นเราเลยพอจะได้ครับว่า Sergeant Verde Buster Gundam เนี่ยถึงเขาจะดูเป็นหุ่นสายเรียวเนอะที่แบบคนอื่นเป็นสายซูเปอร์หมด แต่คนคนนี้ครับน่าจะแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ทรงพลังมากๆด้วยครับ ซึ่งปัญหาคือในกล่องนี้ครับไม่ได้ให้อาวุธชิ้นนั้นมา แต่ในอนาคตครับจะให้มาอย่างแน่นอนนะครับ เราจะมีกล่องพิเศษของ Sergeant Buster Buster Gundam ออกที่มีแพ็คอาวุธเสริมมาให้นะครับเนี่ยแล้วผมก็รอแพ็คนั้นอยู่นะครับ เพราะว่าน่าสนใจมากจริงๆครับผมเป็นแบบนี้นะครับอ่ะ โอเคครับ ซึ่งตัว Sergeant Verde Buster Gundam ครับ ก็มีเท่านี้เลยครับ เขาอาจจะมี story ที่ไม่ได้หวือหวาเหมือนคนอื่น ไม่ได้มีลูกเล่นที่แบบโอ้ประกอบร่างแปลงร่างใส่หน้ากากปุ๊บป๊อปปุ๊บป๊อปใช้ท่าไม้ตายแบบคนอื่น แต่คนคนนี้ครับเป็นกันดั้มที่ต่อว่าน่าเก็บครับ น่าเก็บมากๆ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำออกเป็นโมเดลที่ผมบอกว่าทำออกมาได้สวยงามแล้วก็ดีมากๆด้วยครับ มันควรค่ากับการเก็บจริงๆครับกับโมที่สวยขนาดนี้ และลูกเล่นที่ดีมากๆด้วยรวมถึงในอนาคตเนี่ยจะมีร่างอัปเกรดโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับผม โอเคครับ แล้วก็การดูประจำวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้เลยครับ เพราะฉะนั้นใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์ข้อความคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย